กล้องท้ายทั้งหนากับลูกสาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ สองสาวคู่แฝดน้องเนเน่และน้องเนิร์ดเนิร์ดวันนี้มาอะไรมาขายลูก
มาขายของค่ะมีเยอะเลยค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
มีขนมปัง
ขนม ปา
ขนมปังขนมขาไก่
ด
ขนมช็อกโก้นะคะ
ร้านค้าหลังเวที
แม่นจ้า
ปาด
แล้วก็ คอนเฟกนะคะ
โอเค ขอให้หมดไวๆได้ลูกนะ จะได้ขายของพ่อหลอยต่อ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ของพ่อหลอยยังไม่ได้แพ็คเลยเอาเดี๋ยวให้ลูกขายก่อน
โอเคค่ะ
เอาไลฟ์สดมาลูกไลฟ์สดมาให้พี่น้องดูด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะครับมามาเลยครับพี่น้องครับมานี่คลิปนี้เอาอีกจักคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้หลังเวทีสดๆนะครับ ลูกๆมาถึงแล้วนี่เวทีเราก็ตั้งเสร็จแล้วเอ๊ะผู้ใดมาแล้วเนี่ยมีสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งมีสะดุ้งได้ยินว่าสัมภาษณ์กันยังว่าหัน
สัมภาษณ์นางเอกให้
สัมภาษณ์นางเอกให้สวัสดีค่ะ
ซองเบิ่งรถใหม่เพิ่นสันดอก
โอ้เบิ่งเลขทะเบียน
ไม่เลยทะเบียนออกไปสันดอกบ่
ออกจักเทือไป อีหยังนั่น
งวดหน้านี่คือได้บุ
หนึ่งเก้าสี่เก้า
อืม
เอามันออกยังเอาเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
โอ้อ้าวบ่ใกล้เคียงถือว่าบ่ทันได้งวดหน้าจังว่ากัน
แม่นสิออกอยู่
จากป้ายแดงมาเป็นป้ายขาว
เปลี่ยนป้ายขาวแล้วก็สิมา
อืม อ้าวมาถึงหลังเวทีแล้ว
ป้ายแดงกับมานไปแล้วเด้ป้ายแดงเพิ่นก็ออก
เอาออกว่าเลขป้ายแดงออกว่า
ออก
ออกไปแล้วค่ะ
อะไรตัวอะไร
โอ้ตัวอีอย่างนี้แหละที่มันออกตอนไหนวะที่มันเลขป้ายแดงมัน
จำบ่ได้
นานแล้วใช่ไหม
จะจำว่าได้แม่ขนาดแล้วค่ะ
โอ้แสดงว่าหมานแล้ว
มาแล้วเหลือป้ายขาว
หมานแล้วหมานแล้วยังป้ายดำ
แม่ค่ะแล้วก็
เออยังป้ายขาวเอา
ย้ำไดโบสิได้หมาน
เออเอาจังหมานจังหมานขอให้หมานขอให้หมานย่ำได้สิหมานก็บอกนะเด้อสิได้ซื้อน้ำ
สามสิบล้านเลยเด้อ
สามสิบล้านนะเด้อป่าเถอะลูกสาวมาแล้วสวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้มีมีขนมมาขายด้วยแข่งกับพ่อหลอยเลยพ่อหลอยก็เอาขนมมาขายเหมือนกันพอดีเลยเราขายด้วยกันเลยมีขนมอะไรมาขายวันนี้
มีเยอะอยู่ค่ะสวัสดี
โอ้ขนมกิน
สวัสดีพี่น้องครับ
เอาไม่ยังอีก
มื้อนี้
ไม่ยังอีกแล้วเนี่ย
ตั้งใจแห้งอีหลี
ตั้งใจมาถ่ายคลิปเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีน้องเนเน่เนอเนิร์ดอันนี้น้อง
ปาด
ค่ะอุดหนุนน้องแฝดได้นะคะ
โอ้มื้อนี้มีขนมมาแจกนะครับ
กระปุกเท่าไหร่นี่ลูก
ขายค่ะมาขาย
โอ้มาขายนึกว่ามันแจกกันแล้วสิ
ของพ่อหลอยก็กำลังจะหาย
โอ้อันนี้จักบาทนี่
ห้าสิบคะแนน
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 เดี๋ยวหาเพื่อนเมาก็ให้สียางไหม
อื
ห้าสิบหมด
ม
ก็เบรกแตก
เลย อันนี้ก็ห้าสิบนะคะ
โอ
ห้าสิบคะแนน
้
ของพ่อหลอยทุกอย่างยี่สิบเมียงบาทนี่พี่น้องเอ้ย
กินขนมเหมือน
กินขนมเบิดมือละบาทนี่
มือเหนียวทั้งน้องเน่เน่เนิร์ดเนิร์ดทั้ง
อืม
จาหลอยขนมพี่น้อง
เดี๋ยวจังน้อยจังสิไล่สดเดี๋ยวไปไล่สดน้ำกันเฮามีขนมสองมีขนมสองเจ้าหมดนี่ว่าซื้อขนมมาชนกันแล้วเฮา
นี่น้องเน่เน่พี่น้องกำลังสิพามาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์อะไร
น้องเนเน่จะหาน้องสัมภาษณ์
หาแนวสัมภาษณ์อีกแล้วเอามาสัมภาษณ์เบิ่งดู
กินบ่พอน้องเน่เน่พี่น้อง
กำลังจัดเตรียมขนมอยู่บนสิไล่สดขายขนมเมื่อไหร่บ่เนี่ย
น้องเน่เน่กำลังจะเตรียมขนม
ฝากของพ่อหลอยด้วยเด้อ ยังไม่ได้แพ็คเลยยังเป็นปี๊บอยู่เลย มีอะไรบ้างมีขาไก่ มีขนมอะไรเนี่ยอันนี้เขาใส่นุ่มกินได้นี่เนาะ
ใช่ค่ะนี่เป็นคอนเฟก
อันนี้อร่อยมากค่ะ
อ๋อนี่อ่าขนมปังกรอบ โอ้มีหลายแนวเลยตัวนี้
หลายสิ่งหลายแนวนะอัน
เอา เอาของน้องคู่แฝดหมดก่อนพ่อหลอยถึงจะไปไปแพ็คขายเอาเป็นคนละส่วนกัน
หลายอันหลายอย่าง
ให้น้องให้น้องเบิดก่อนอืมเอามาหลายปานไหนเนี่ยเคียงนึง
ป้า
เอามาเข่งหนึ่ง
เสียอ้อม
อืม
ป้า
ไม่ยังอีกวันเนี่ย
ของเสียวออก
เห็นขนมมาปูมาแป๊บเลยเนาะเขาบ่ทันได้ขายอยู่
ฮะจี
กันเรื่องกินเรื่องหูสั้นที่ลี่
เอาจากแล้วได้ยินผู้ใดห้องไปว่านี่
โอ้ย
ว่าคืออยู่ฟังคุณอยู่
ของเสียวออกสองกองว่าซั่น
พูดอ่ะโอ้ยออกเลยออกเออ
เดี๋ยวว่าคอยหูเพี้ยวๆสั่น
ชอบไปให้ซอยก่อยได้จังหน่อยเด้อได้น้องกูแฝดเบิดก่อน
เน่เน่
อันนี้ของน้องกูแฝดได้เนี่ยขนมเต็มอยู่เนี่ย
เอิ้นพี่น้องมาเบิงเหมือนแรง
มาเบิงค่ะอยู่ที่อำเภอดอนจาน
ขายบัตร
อ่าดอนจาน
ขายบัตร
บัตรเท่าไหร่คะ
ดอนจาน
บัตรเก้าสิบเก้า
บัตรหน้างาน
บัตรหน้างานน่าจะร้อยร้อย
อืม
บัตรหน้างานร้อยยี่สิบนะคะมาเบิงกันค่ะพี่น้องมาเบิงมันนี่รัตนานะคะ
มาเบิงน้องเน่เน่เนอะพี่น้อง วันนี้รัตนาน้องเนเน่
อืม
น้องน้องเนเน่คนมาหอดแล้ว
มาเบิงมานี่รัตนา
งามงามพุ่นน่ะ
อืม
นะครับ
มกรากามาเบิงมาลารัตนี นี่
อันนี้เนิร์ดเนิร์ด
เนื้อเอาขาตั้งกล่องมา
ลูกสาวทั้งทั้งสองสาวมาแล้ววันนี้น้องหมิวก็มานะได้ยินว่าน้องหมิว
แมนบอ
น้องหมิวคอมเมนต์มาแล้วว่าสิมาอยู่
น้องมิวกับมาบอมือนี่โอ
อืม้ เอา ตอนนี้กำลังตั้งร้านขายขนมนะครับ
พี่น้องมาซื้อขนมกันเด้อครับ แต่ว่าอันนี้นี่เป็นตาแซ่บ
ฝากให้ลูกๆได้เด้อพอได้ค่าน้ำมันรถ
ให้พี่โลโก้ก็ได้นะคะ
เฮ้ยมาอย่างลาดปลาลาดวงมาบัดนี้
เออไม่อยากทำกูนะ
สวัสดีครับ
พี่โลโก้อยากกินใช่ไหม
เออห้าสิบ
ปาด
เดี๋ยวถ้ามีคนซื้อให้
ผู้ใดลาดปลาลาดดวงมาจังไดบัดนี้
บอก
ใช่
กูปลามา
เอานั่งห่างกันให้ถ่ายคลิป
ผูก ผูกไว้ใส่ละสร้างนั่น
เอากูไว้
ผูกสร้างไว้ใส่เต้เพราะมันคนเลี้ยงสร้าง
มาเดี๋ยวมานำ สวัสดีค่ะ
โอ้เงินไหล
สวัสดีค่ะแม่สาวค่ะแม่มาซื้อขนม
ถ่ายคลิปสัมภาษณ์
อ่า
แม่
เอาหลุดปลามาได้ใส่นอน
อุ้ย
เอาอย่างขายติ
แรงอ่ะ แม่ค่ะ
คือแจก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แจกพนาอู
เดี๋ยวเอาสร้างผูกไว้ใส่เนี่ย
อุ้ย
เอาสร้างผูกไว้ใส่
คนเลี้ยงคนเลี้ยงเหรอ
คนเลี้ยงสร้างเนาะ
เอาเต้นอย่างมากากตะกอนหมูกอนพวกเขา
คือจังซุ่มมาน้ำสร้างเลยแม่โอ้ยเนาะไปไปเบิ่งเต้นดู
ต่อช่องสวัสดีค่ะ
รอดู
บอเบิ้งสินะ
มากี่คน
มาสักสี่คนค่ะ
อ่าไอ้มาสี่คน
อ้ายมา
กล่องก่อน
ไปหาหมอมาแล้วพี่น้องป้า
แสก็คนถือเลขอ่ะ
ไม่อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนถือเลขวันนี้คนถือเลขอ่ะ เลขออกแล้วยังเอามาโพสนี่แม่กูมาเงือดเถอะเนาะ
พ่อบอกเข้าตัวนึงแน่
แต่พอท่านออกมันยังมาโพส
อ๋อโลโก้บนมา
อีหยังก่อนเลขออกแล้วยังมาโพสเนาะ
อ่านส่งไปให้เบิ้งตัวหนึ่งเจ้าของไปซื้ออีกตัวหนึ่ง
อ่า โอ
เอาตัว้บ่ถือให้เฮาเบิ้งแน่
นั่นแล้วจังใส่แล้ว รออันต่อโชคไป เลขออกแล้วยังมาโพสเนาะ เอาขึ้นไลฟ์สดก่อนลูก นี่ลูกๆกำลังจะซื้อขนมโอ้จะกำลังจะขายขนมฝากพี่น้องซื้อไหนเพิ่นในเด้อ จะร้อยเดียวค่ำๆหมดละ
มาอุดหนุนได้แล้วค่ะ ขนมจากน้องแฟนนะคะ รับมาขาย
อ๋อ
อืมมาอุดหนุนเพื่อนในพี่น้อง
ของพ่อร้อยเดียวค่ำๆนะลูกนะ
นี่กล้องข้างนี้ข้างนี้ แป๊บนึงมัน
เดี๋ยวค่ำๆถึงจะแพ็คเหมือนกัน ตอนนี้ให้ลูกๆขายหมดก่อน มันจะได้ไม่สวนกันเนาะ
โอเคค่ะ
อื ม
ป้าดพี่น้องผู้รักขนมเฮ็ดจังได๋สิได้กินขนม
เอาเสื้อตัว
ทาย ทายกินขนม
เสื้อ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 
แบบพ่อพ่อมีสี่สิบบาทโอ๊ยไม่ได้กิน
โกโล โกโลโกโลเส้นได้วะสันสำหรับโกโลเส้นได้
อยากบ่ได้ติปหน้าเวทีมื้อแลงติปหน้าเวทีมาซื้อขนมน้องแฝดเนี่ย
เอาโอเค
ดีค่ะ
เอาก็แล้วเร็วแถว
เอา โอ้ตู้ลำโพงฟังในโล่งแล้วครับพี่น้องมาเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว รถไฟป๋าไก่มาถึงแล้วรถไฟรถไฟปูนปูน รถไฟมาถึงแล้วรถไฟอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามนะอัน
งานแล้วครับ
อีหยังย่ำเลขบ่ออกคือบ่จากโพดมาเลขออกคือโพดปั๊บโลด เป็นแนวไหน
คันโพดแล้วมันบ่ออกอยากอายคน
ฮู้ เอาเนี่ย ถึงจักหมื่นจักแสน
โอ้ยวัดนี่ดอก
พอได้กิน
พอได้มางานเออเฮ้ยเติมน้ำมัน
พอได้เติมน้ำมันเออเอาใครอยู่
เจ้าก็ ตาตายต่อโชคถือเลขบ่รวยจักเที่ย
อันนี้พอได้พอได้เสียค่าน้ำมันแทนที่สิ
หมายความว่าจั่งใด
เอามันบ่ถึงเนาะ
แทนที่สิมีค่าน้ำมันมาติ
เออเสียค่าน้ำมันซ้ำเอาว่ากันไป
ขายมาม่าบ่มื้อ
ขนมขนม
เต้
เออขนม
อยู่ไส
อยู่หลังรถบ่ทันได้แพ็คอยู่แต่ว่าตอนนี้ให้น้องคู่แฝดเพิ่นกำลังสิขายอยู่พุ่น
เบิดไปเทื่อละล็อต
อ่าไปเทื่อละเจ้าเทื่อละเจ้าบ่ไปเทื่อละล็อต บ่ปัญญาบ้าเถอะเว้ย
เอา
เทื่อละเจ้า
เอาก็สินค้าไง
เออเทื่อละเจ้าเจ้าเบิดแล้วก็จะเป็นข่อยเออเทื่อละเจ้าเทื่อละข่อย ไปรอเบิ่งก่อนบาดนี่ รอเบิ่งตู้ลำโพงก่อนพี่น้องลงแล้วเด้ตู้ลำโพงเขาลงแล้วเด้ กำลังดึงขึ้นนะครับ ชุดตู้ลำโพงอเมเจอร์แล้วก็วอเทค ครับโอ้สังกะสีอ้อมสิแล้วแล้วตัวนี้ นะครับบรรยากาศหน้างานนะครับ รถเครื่องไฟฟ้าไก่มาแล้วนะครับรถไฟ รถไฟประดับ เนี่ยครับ บอสตู้ไหมแน่นอนบ่พี่น้องว่า สุดยอดเด้ เรียงไล่ไส้เลยนะครับฟังพูนเสร็จแล้วครับฟังพูนเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวฝั่งนี้ โอ้กองอำนวยการมันก็ลองเพลงคาราโอเกะมวนในทั้งพุ่น อ่ะไฟกำลังลงครับอัปเดตให้พี่น้องดูอีกต่อเนื่อง นะครับ หน้าเวทีเราสดๆตอนนี้เลยนะครับ สถานที่กว้างขวางครับพี่น้องวันนี้นะครับเดินกว้างขนาดเลย นะครับเหมาะสำหรับการมาชมคอนเสิร์ตหมอลำเมื่อแลงนะครับ สถานที่กว้างมากนะครับไม่คับแคบหลังเวทีก็กว้างหน้าเวทีก็กว้างพี่น้อง เพราะว่าเป็นสถานที่ของ ไอ้ที่ว่าการเพิ่นนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับ
ที่ที่เฮากะ
เอา
ใกล้แล้วละโอ้ขึ้นฉากขึ้นหยังแล้ว
แก้ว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 
เหลือจอเหลือไฟ
สุดยอดสุดยอดมาเนี่ย เอาคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี่ละบัดนี่ คืบหน้าพี่น้องเบิ้งเมื่อละคลิปสองคลิปเนาะต่อโชคเนาะ
แม่นครับ
พอได้ทายพี่น้องเบิ้งเมื่อละคลิปสองคลิป
ค่อยพี่น้อง
นะครับบ่ได้ออกงานหลายมือหลายมือนี่ก็เลยอัดอันแน่ถ่ายคลิปดูในเด้อพี่น้องเด้อทั้งไลฟ์สด
ประมาณล้านคลิป
<laughs>
ไม่ได้ทายโดนอัดอั้นตันใจ
โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่พี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวพอกันมื้อแลง นะครับ ฝากซื้อบัตรจองตั๋วน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดด้วยนะครับกำลังใจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับกำลังใจลูกเต้าลูกหลานนะครับโอเคครับบ๊ายบายมาพอกันมื้อแลงกาฬสินธุ์พี่น้อง